สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะ
ครับผม
อยากถามดั้งเดิมของพี่ต้นหน่อยพี่ต้นนี่เรียนที่ไหน
ผมเรียนนนพิษ
นนพิษนะครับอ๋อ
ครับผม
ไอ แล้วตอนเรียนเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้สัก
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่ได้สักแล้ว พี่ห้อยพระอะไร
ผมช่วงนั้นก็แขวนหลวงปู่ช่วง
หลวงปู่ช่วงเป็นองค์แรกเลยไหม
ครับ ครับ
หลวงปู่ช่วงปีไหนครับ
07ครับวัดบัวขวัญ
ปี ของวัดบัวขวัญนะประสบการณ์เป็นไงบ้างของหลวงปู่ช่วง
ครับผม ก็ ประสบการณ์ก็มีอยู่ครับมีอยู่
เอาแบบสักนิดได้ไหม
สภาพรถเลยพี่
เอาสภาพรถนี่เลย
ข้ามเกาะกลางนกฮูก
นี่เหรอคันนี้เลยนะ
ครับผม
นี่ยังมีบาดแผลอยู่เลยนะ
นี่เนี่ยแผลอยู่เนี่ยแผลคนเนี่ย
อ๋อ
เป็นแค่ กระเด็นข้ามจากฝั่งตลาดนกฮูกอะพี่
ครับผม
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ข้ามไปฝั่งที่เป็นป่านะ
อ่าครับผม
อ๋อ
ก็เป็นแผลถลอกเฉยๆดื่มด้วยวันนั้น
เหตุมันเกิดได้ยังไงครับพี่ อ๋อตอนนั้นดื่มใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราไม่รู้เหรอว่ามันมาได้ไงเป็นได้ไง
ก็ รู้อีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้วพี่วันนั้น
แต่ตอนที่พี่ประสบเหตุเนี่ย
ครับ
พี่นึกถึงอะไร
ปู่
ปู่ช่วงเนี่ย
ครูบาอาจารย์
เหรอ
ครับผม
อ๋อตอนนั้นให้หลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้อ๋อวัดบัวขวัญ
วัดบัวขวัญครับ
ปี 007
07ครับ ครับ
ก็คือได้บารมีท่านเลย
ใช่ครับได้บารมีปู่เพชรฉลุกันอาจารย์เอ๋คว่ำเนี่ยครับ
อ๋อหลวงปู่นี่นะ
ใช่ครับ
ไม่ลืมเลยนะ
ก็คือรถกู้ชีพ เป็นเคสของรถกู้ชีพออกเลย
ครับผมอ๋อแล้วเห็นพี่บอกว่า
ครับ
คือพี่ทำกู้ชีพ
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนที่พี่เกิดประสบเหตุพี่ยังไม่ทำกู้ชีพ
ทำแล้วทำแล้ว
เอาทำแล้วใช่ไหม
ทำเริ่มทำมาตั้งแต่ปี54แล้ว
ปี54นะครับก็อยากถามพี่นิดนึงวันนี้พี่มาเจอผมเนี่ยและพี่ได้ยินข่าวผมเรื่อง
ครับผม
วินผมส่งฟรีพี่รู้สึกยังไงพี่ได้เจอ
ครับ
แต่ตอนแรกพี่ได้ฟังมา
ครับ
เอาได้ฟังมาก่อนพี่รู้สึกไงตอนได้ฟังยังไม่ได้เจอผม
ดีดีครับผม ว่า ชอบนะเพราะน้อยน้อยคนนะพี่ที่จะ ทำแบบเนี้ยคือคนท้องขึ้นฟรีพระ
นะ ครับ
คนชราใช่ไหมพี่ที่ขึ้น
ครับพระ เนนแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เราส่งฟรี
อ่า ใช่ครับ
เอาปกติคนที่เป็นหัวหน้าวินมันไม่ค่อยทำนะ
ผมว่า ดี ใช่ใช่ครับ น้อยแล้วก็ลูกวินหลายๆคนบางคนเขาก็ ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยดีดีมากครับช่วยช่วยเหลือสังคมช่วยช่วยกันไปครับพี่
แต่ที่ผมทำมาปุ๊บก็คือว่าคนที่ไปส่งฟรีให้กับกลุ่มที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยพระเนรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เนี่ยไม่ตกวินนะเขากลับมาได้รอบฟรี2รอบ
ครับ อืม ครับ
บางกระแสบางข้างนอกที่เขายังไม่รู้ว่าส่งฟรีจะเอาที่ไหนกินแต่จริงคนที่ไปส่งฟรีเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ตกวินเขาไปส่งเสร็จเขามันมีวินแรกอยู่แล้วเขาก็แซงขึ้นวินแรกมาแซงวินแรกขึ้นมาเลย
อ๋อ
แล้วได้รอบฟรี2รอบ
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นบุญที่เขาได้ทำมานะฮะ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่มาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันในช่อง
ครับ ครับ ครับ
YouTube วินบุญครับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป